ไม่ใช่ครับเรื่องจริงครับ หลายปีที่เคยเป็นหนุ่มแล้วก็ทำอะไรที่มันคิดว่าที่สนุกสนานดี เราก็ค้นพบว่าจริงๆไม่เลยที่มีความสุขจริงๆคือความสงบ และอยู่บ้านสงบที่สุดเลยครับผมอยู่บ้านผมไม่ได้พูดแบบนี้นะครับ เพราะภรรยาพูดครับ เราไม่มีสิทธิ์พูดครับ เขาพูดนิดเดียวเราก็ต้องไปทำนะบอกซักผ้าพี่กล้าเถียงไหมครับ ผมเถียงครับ กระมังอยู่ไหน เอาตลกสักนิดนึง
คือเราต้องการให้กับพี่น้องนะครับได้ใช้ได้ใช้ฟรีนะครับโดยที่ไม่ต้องเสียสตังค์ นะครับเพราะว่าณวันนี้พี่น้องเรานะครับมีปัญหามากที่สุดเลยก็คือเรื่องของโควิด สิบเก้า ใช่ไหมครับปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจมากมายมหาศาล นะครับ แล้วทำให้เรานะครับเกิดความเครียด เนาะเกิดความเครียด บางคน บ้านแตกสลายขาดก็มีนะครับบางคนเป็นเบาหวานเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเพราะอะไรครับลูกหลานตามเต้าไม่อยู่ต้องไปรับจ้าง ต้องไป ทำงานนะครับเพื่อจะไปหาเงินมามาหล่อเลี้ยงครอบครัวพ่อแม่นะครับนี่คือปัญหาของของพี่น้องของพวกเราทั้งหมดเลย นะครับและทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะแก้ไขจะ หวังกับคนนู้นบ้างหวังกับคนนี้บ้างนะครับผมบอกว่ายากมาก นะครับแม้กระทั่งผมเองผมเคยป่วยมาห้าปี นะครับพาแล้วพาอีกพาแล้วพาอีก นะครับ แล้วก็ อยู่โรงพยาบาลมาห้าปีจนสนิทกับหมอนะครับ แต่ถ้าเราหวังพึ่งหมออย่าง
ให้ให้ความสุขกับทุกๆคนนะครับให้กับลูกกับหลาน แล้วก็เป็นมรดก ได้ด้วยเพราะฉะนั้นมาที่ไฮ มาแต่ตัวและหัวใจเท่านั้น วันนี้ขอให้พี่น้องทุกท่านมีความสุขแล้วก็ร่ำรวยกันทุกคนทุกคนสวัสดีครับ